สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวตัวนี้ค่ะ เป็นเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้หมึกค่ะสำหรับรุ่นตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น DKT-A820 นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะรองรับกระดาษความร้อนนะคะอยู่ที่ 80 mm. ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูในกล่องกันดีกว่านะคะ ว่าในกล่องเนี่ยเขาจะมีอะไรด้านในกันบ้างค่ะ เราเปิดมานะคะ เราก็จะเจอนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นคู่มือนะคะ การใช้งานนะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น CD มินิ CD เนาะ เป็น driver นะคะสำหรับด้านในนะคะ ด้านในเราก็จะเจออันนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสายนะคะ ไว้เชื่อมกับตัวคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นสายไฟนะคะ ไว้เสียบกับตัวนี้ แล้วก็จะมาคู่กับตัวอะแดปเตอร์นะคะ ไว้สำหรับชาร์จไฟของเครื่องนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นแกนกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวกระดาษความร้อนนะคะ มาให้ด้วยขนาด 80 mm. นะคะ ไว้เสียบเข้าข้างในแบบนี้ แล้วก็ตัวเอกสำคัญของเรานะคะ ก็คือตัวนี้เลย นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็จะห่อด้วยถุงความเย็นนะคะ แบบนี้ นี่เลย นี่นะคะสำหรับตัวเครื่องนะคะ ก็มีขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็ด้านหน้าเริ่มจากตัวด้านหน้าเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสวิตช์แบบนี้ไว้เปิดทำงานนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องไฟนะคะ จะแสดงสถานะของตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้สีน้ำเงินก็จะเป็นตัวฝีกระดาษนะคะ ถัดมาด้านหลังเราจะมาดูตรง Port ต่างๆของเครื่องตัวนี้นะคะ ตัวแรกนะคะ Port ตัวแรกก็จะเป็นเสียบสายไฟของเครื่องนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็น Port ไว้เสียบกับตัวลิ้นชักเก็บเงินสดนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็น Port ไว้เสียบกับสายตัวเชื่อมกับตัวคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถเสียบสายแลนได้ด้วยค่ะ ตัวด้านข้างนะคะก็เป็นสีเทาๆ จะเอาไว้เปิดตัวเครื่องนะคะ ไว้ใส่กระดาษความร้อนนั่นเองค่ะ วิธีการนะคะก็คือกดลงไปแบบนี้ แค่นี้ก็จะเด้งขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กระดาษลงไปข้างในนี้เลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะ แล้วก็แกะกล่องเจ้าเครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะคะ ขนาด 80 mm. นะคะ หากใครนะคะสนใจอยากสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่ LINE ค่ะ @bkrent ค่ะ
BKRENT มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนาน อยู่คู่ธุรกิจคุณ